สวัสดีค่ะ นก Somjai นะคะ วันนี้พามา ทำเมนูแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ ในย่านางก็คือซื้อแบบสำเร็จมาจากตลาดนะคะ ตลาดเวียดนามนะ ก็คือเป็นหน่อไม้เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่ อันนี้หน่อไม้แบบว่าเขาทำเป็น อ่า หั่นบางๆนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบเส้นๆ อ่า เหมือนไปทำ หมกหน่อไม้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้สำหรับแกงนะคะ คือจะแตกต่างกัน อันนี้เป็นแผ่นๆนะคะ ก็มีย่านางมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นกก็มาเพิ่มเติมก็คือใส่เพิ่มเข้าไปก็คือ อ่า อะไรอะ จริงๆเขาก็ใส่ชะอมมานิดหน่อย แต่นกพอดีมีชะอมอยู่ก็เลยเอาชะอมเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่มอีกอย่างก็คือ หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นที่นกใส่ไปคือนกจะหั่นหั่นให้บางๆ แล้วก็เอาไปกริลให้มัน ให้มัน อ่า บราวน์ก่อนนะคะ ก็คือต้อง ต้องเป็นลักษณะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดิบซะทีเดียวนะคะ หมูสามชั้นนะคะ มา แล้วก็ ใส่ กระชายนะคะ แล้วก็มีพริกตำก็คือ อ่า ตะไคร้ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้หอม แล้วก็ใส่กะปินะคะ แล้วก็สำหรับการปรุงก็นกจะ เอ่อ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ ปรุงด้วย ชูรสตามความชอบนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวนกจะ ใส่แป้ง แป้งข้าวเหนียวนะคะ ก็คือแป้งที่แช่นะคะ ข้าวเหนียวแช่นะคะ แล้วก็จะใส่ให้มัน ดูข้นนะคะ มันข้นเดี๋ยวให้มัน ให้มันเดือดเข้าที่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นแป้งที่ปั่นแล้วนะคะ ปั่นหรือจะตำก็แล้วแต่นะคะ ก็นี่กะว่าให้อ่าเนื้อหมูเนี่ย มัน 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 อ่า อะไรอะ ให้มันนิ่มก่อนนะคะ หมูสามชั้นนะคะ คือถ้าไม่มีหมูสามชั้นก็ใช้แคบหมูก็ได้นะคะ บางคนเขาก็ใช้แคบหมู อ่า นะคะ อันนี้ก็ <laughs> จริงๆไม่เคยแกงนะ แต่ชิมดูแล้วอร่อยค่ะ อร่อย แล้วก็เออ นกจะใส่เอ่อ ผักอะไรอะ ผักจากตลาดเวียดนามนิดหนึ่ง เรียกผักขะแยงนะคะ ผักขะแยง นิดหนึ่งมันจะออกเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะ อ่า เวลาใส่แกงนะคะ ก็รสชาติก็โอเคนะคะ ก็ผักก็ประมาณนี้นะคะ อ่าก็ ก็อาหารคือจริงๆก็เป็นอาหารของ คนภาคอีสานนะแต่ทุกภาคก็ทานกันได้นะอร่อยค่ะ ขณะที่ <laughs> เรามาอยู่อเมริกาเราก็ยัง ยังคืออยากจะหาอาหารที่เป็น ของประเทศเรามาทานนะคะก็ก็หาดูจนเจอนะฮะ จริงๆวันนี้กะจะทำ ห่อห่อหมกหน่อไม้นะหมกหม้ออะไรเงี้ยนะคะแต่พอดีหยิบมาผิดขวดก็เลยทำแกงซะเลยนะคะ เป็นคืออันนั้นน่าจะเป็นเอ่อเป็นแบบเส้นนะคะหน่อไม้แบบเส้นแต่อันนี้เป็นหน่อไม้แบบฝานบางๆนะ ก็เลยกลายเป็น แกงหน่อไม้นะคะชิมรสชาติแล้วเอออร่อยค่ะอร่อย <laughs> ก็ เชิญเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอันนี้ก็ทำเผื่อเพื่อนด้วยนะคะ เอ่อทุกคนทานได้นะคะหมายหมายถึงว่าเอ่อ ตักข้าวร้อนๆมานะคะมา ทานด้วยกันนะคะ ก็ อาจจะเอาไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานด้วยนะคะเพราะว่าทานคนเดียวไม่หมดแน่นอนนะคะ อ่าก็คลิปนี้ก็ น่าจะเท่านี้นะคะถ้าถ้า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยนะคะจะเป็นพระคุณค่ะขอบพระคุณมากนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะจะมีอะไรมาฝากอีกคอยติดตามชมนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ รักทุกคนนะคะบ๊ายบาย
This is the goal.